สวัสดีค่ะ หมออ้อนนะคะ หมอจบการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ หลังจากนั้นก็ศึกษาต่อด้าน anti aging หรือว่าเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะ จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ ก็ส่วนตัวหมอนะคะ ก็จะชอบในเรื่องของความสวยความงาม แล้วก็งานศิลปะมาตั้งแต่สมัยเด็กนะคะ ซึ่งการที่เราได้ทำงานเป็นแพทย์ด้านความงามเนี่ย ก็รู้สึกว่าทำให้เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบ แล้วก็เป็นงานที่มีประโยชน์ต่อผู้คนอย่างมากค่ะ ก็หมอมองว่างานของหมอนะคะ ก็มีความสำคัญอย่างมากนะคะ ต่อคนไข้แต่ละคน เพราะว่าหลักๆเนี่ยเราไม่ได้ดูแลแค่ในเรื่องของร่างกาย แต่ว่าเราได้ดูแลในเรื่องของจิตใจของคนไข้นะคะ ในปัจจุบันนะคะ ปฏิเสธได้ยากว่ารูปลักษณ์หรือว่าภาพลักษณ์นะคะ ส่งผลต่อความมั่นใจบุคลิกภาพ แล้วก็การใช้ชีวิตของแต่ละคนอย่างมาก การที่หมอได้มีโอกาสได้ปรับบุคลิกปรับภาพลักษณ์ แล้วก็เสริมความมั่นใจให้กับคนไข้นะคะ ก็ทำให้คนไข้เนี่ยสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ ก็ย้อนไปประมาณ ห้า ปีก่อนนะคะ เคสแรกที่หมอมีโอกาสได้ดูแลเนี่ย ก็เข้ามาปรึกษาหมอด้วยเรื่องกังวลปัญหาบริเวณใต้ตา มีความลึก มีความคล้ำนะคะ ซึ่งก็ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคนไข้นะคะ ทำให้คนไข้เนี่ยเกิดความกังวล เวลาที่ต้องออกจากบ้านไปทำงานในแต่ละวันนะคะ แล้วก็รู้สึกไม่มั่นใจ โดยเฉพาะวันที่ต้องไปพบเจอเพื่อนฝูงนะคะ หลังจากที่หมอได้ดูแลด้วยการฉีดสารเติมเต็มฟิลเลอร์ใต้ตาเนี่ย คนไข้ก็เล่าให้ฟังว่าเขารู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะคะ รู้สึกว่าใช้ชีวิตง่ายมากขึ้น โดยเฉพาะวันที่ต้องไปพบปะเจอผู้คนเยอะๆนะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้หมอรู้สึกว่าสิ่งที่เราคิดนะคะ ก็มาถูกทางงานของเราเนี่ยสามารถสร้างประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนได้จริงๆค่ะ ก็นิสัยส่วนตัวเหรอคะ ที่คนไข้แล้วก็คนรอบข้าง feedback เด่นๆเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่ละจุดนะคะ ซึ่งหมอคิดว่าจุดเนี้ยก็ทำให้เราสามารถดูแลคนไข้ทุกหัตถการทุกเคสนะคะ ให้ได้รับความปลอดภัยสูงสุด แล้วก็ได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะ ที่คนไข้ควรจะได้ค่ะ ก็สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะให้หมอดูแลปรับรูปหน้าหรือว่าดูแลผิวพรรณให้เนี่ย ก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้เลยที่ RWC Clinic ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ